ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะคะสำหรับ รถอีแตนนะคะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะตอนนี้ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วตอนนี้ก็รับขวัญ ลูกชายหล่านะคะสำหรับรถอีแตนแล้วก็รถไถ
เอาเหยียดยาวๆน่ะ เหยียดยาวๆอ่ะ
ตามประเพณีของ ชาวสระแก้วนะคะถ้ารถมาถึงบ้านนะคะก็ต้องทำการต้อนรับรับขวัญนะคะ มาวันนี้เรามากันแพ็คคู่นะคะสำหรับอีแตน6ล้อดำรุ่นเล็กแล้วก็รถไถมือสองนะคะคูโบต้า L3408 นะคะ มา2คันเลย สำหรับ เช้านี้นะบรรยากาศมีฝนตกนะคะ ในตอนเมื่อวานนี้นะคะสภาพพื้นที่ก็เลย มีการเปียกนิดหน่อยนะคะขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่แสนอบอุ่นจากลูกค้าชาวสระแก้วนะคะวันนี้ทีมงานโจ๊กอนันต์พร้อมลุยทุกเส้นทางและโชว์ความแข็งแกร่งของอีแตนนะคะถ้าใช้ดีมีต่อแน่นอนสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะเป็นตัวโปรโมทเลยนะคะ